โปรเจคเตอร์แบรนด์ เอ เอส สองพันสามร้อย ลักครับ วี เอ เอช ไอ ดี อี สิบหก สามพันสองร้อย ลักครับ โปรเจคเตอร์ จี ที อาร์ สี่พันสองร้อย ลักครับ Osram Advanced Easy เจ็ดพัน ลักครับ ไอ้โปรเจคเตอร์ Bi-L E D พวกเนี้ยมันต้องดูกันนานๆรู้ไหมสินค้าเพราะมันมีหลายเกรด ถ้าเราเจอเกรดไม่ดีแม่งก็จะไหม้แบบนี้ชิป แอล อี ดี ตัวนี้ครับลูกค้าใส่ไม่ถึงหนึ่งปีพัง แล้วทำไมสินค้า Osram ถึงพังยากและอยู่มานานคุณรู้ไหม Osram อยู่กับไทยมากี่ปี มากกว่า ยี่สิบ ปี ถ้าสินค้าตัวอื่นดีจริงทำไมไม่เป็นรายใหญ่ในการผลิตไฟหน้าให้กับรถยนต์ที่ผลิตในไทยเหมือน Osram เพราะนั้นคิดว่าจะมีอะไรทนกว่า Osram ไหมอย่าลืมนะ Osram มันคือเจ้าตลาดของไฟหน้า ถ้าคุณไม่เลือก Osram แล้วคุณจะเลือกแบรนด์ไหนผมจะบอกอย่างนี้ครับคุณเชื่อไหมผมเปิดธุรกิจร้านไฟศูนย์บริการ Ohm Xenon เนี่ยมาโดยรวมประมาณ หกถึงเจ็ด ปี ผมผ่านสินค้ามามากมายตั้งแต่ระบบโปรเจคเตอร์ซีนอนวงแหวน แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ซีนอน transformer โปรเจคเตอร์ซีนอนวงแหวน แอล อี ดี ไอ้พวกเนี้ยมันเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัย และตั้งแต่โปรเจคเตอร์ซีนอนอ่ะมันมีของถูกของแพง ผมอยากจะบอกให้ว่างานโปรเจคเตอร์ Bi-L E D พวกเนี้ย ก็เหมือนกันอยากรู้ตามมา test แสงให้ดู ถ้าคุณคิดว่าผมพูดไม่จริงว่าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี พวกนี้ไม่มีหลายเกรดทำไมบางร้านขายถูกทำไมบางร้านขายแพง ผมจะวัดให้ดูครับพิสูจน์ด้วยเครื่องวัดค่าลักกับห้อง test แสงที่ร้านผมเนี่ยเริ่มต้นที่ตัวแรกครับ สินค้าของทางร้านโปรเจคเตอร์แบรนด์ เอ เอส Bi-L E D ตูดใส่โคม reflector ได้ ชุดโปรโมชั่น หกพันห้าร้อย บาท แถมวงแหวนพาดูวงแหวนครับเลือกได้ นี่ครับ เลือกได้ตามต้องการฮะจะกลมจะเหลี่ยมจะซีจะแฉกได้หมดครับ หกพันห้าร้อย รวมติดตั้งดูแสงกันนี่ครับเทียบแสงให้ดูมา ตัวเริ่มต้น สองพันสามร้อย ลักครับกับความเข้มตัวนี้ หกพันห้าร้อย แถมวงแหวนไม่เอาวงแหวนลดได้อีกตัวที่สองครับ วี เอ เอช ไอ ดี อี สิบหก ตัวนี้ระบบสองชิปนำแสง Bi-L E D ครับตัวพัดลมซิงค์ขนาดเลนส์สามนิ้วแสงจริงแถม วงแหวนเหมือนเดิมครับ ใส่ได้เลยฮะเลือกได้ตามใจชอบวงแหวนแถมเฉพาะโคม reflector นะครับไม่เอาวงแหวนลดอีกโปรโมชั่น เจ็ดพันเก้าร้อย บาทมาวัดค่าลักค่าแสงกันครับให้ดูจะจะมาเปิ้งเดียวครับจบจบ สามพันสองร้อย ลักครับความเข้มแสงโปรโมชั่น เจ็ดพันเก้าร้อย บาทไม่เอาวงแหวนลดได้อีกตัวที่สามครับโปรเจคเตอร์ จี ที อาร์ โปรเจคเตอร์ Bi-L E D กึ่งเลเซอร์ครับแบรนด์ จี ที อาร์ ตัวนี้ เอฟ ที สาม ตัวล่าสุดที่อื่นขายหมื่นกว่าที่ผม เก้าพันเก้าร้อย บาทแถมวงแหวนเหมือนเดิมครับเลือกได้ตามใจชอบครับจะซีจะเหลี่ยมจะกลมได้หมดครับพร้อมวงแหวนใส่ได้เฉพาะโคม reflector นะฮะ เก้าพันเก้าร้อย บาทพาวัดแสงครับให้ดูจะจะ สี่พันสองร้อย ลักครับโปรเจคเตอร์ จี ที อาร์ เอส ที สามสิบห้า Bi-L E D กึ่งเลเซอร์ตัวที่สี่ครับขายดีที่สุดของทางร้านโปรเจคเตอร์ Bi-L E D Osram Advanced Easy ครับตัวนี้โปรโมชั่น เก้าพันเก้าร้อย บาทไม่รวมวงแหวนติดตั้งกับรถทุกรุ่นวงแหวนราคาเพิ่มอีกต่างหากครับรุ่นนี้ใส่ได้ทั้งรถยุโรปและญี่ปุ่นวัดค่าแสงครับ ให้ดูจะจะ ปึ้ง เจ็ดพัน ลักครับ Osram Advanced Easy โปรโมชั่น เก้าพันเก้าร้อย บาท พร้อมติดตั้งกับรถทุกรุ่น ชุดนี้ประกันนาน สอง ปี สินค้าขายดีที่สุดของโปรเจคเตอร์ทางร้าน ตัวนี้แบรนด์เยอรมัน ใช้งานได้ สี่ถึงห้าหมื่น ชั่วโมงครับ ทีนี้คุณเชื่อผมหรือยังว่าโปรเจคเตอร์ Bi-led มันมีหลายเกรดหลายราคา อย่าหลงเชื่อโปรโมชั่นราคาถูก ที่สำคัญอย่าหลงเชื่อรูปภาพที่ถูกการแต่งรูปตัดต่อมาแล้ว เพราะเขาอาจจะเอารีวิวแพงๆมาใส่ในโฆษณาราคาถูก มาที่ผมคุณจะเจอผมอธิบายแสงแบบนี้ เปรียบเทียบความแตกต่าง และวัดค่าลักให้ดูแบบเมื่อกี้ คุณจะเข้าใจได้ชัดเจน ที่สำคัญไม่โดนหลอกขาย ไม่เสียเงินฟรี และได้สินค้าที่ดีกลับไปใช้อย่างแน่นอนสำหรับใครที่สนใจติดต่อมาครับ ผมและทีมงานจะพร้อมดูแลทุกๆท่าน ทุกๆคนให้ดีที่สุดที่สำคัญมีร้านกาแฟอยู่ข้างหลังนะฮะห้องรับรองพร้อมให้คุณนั่งรอแบบแอร์เย็นสบายสบายตู้เย็นน้ำมีบริการข้าวกินสั่งได้ใครสนใจติดต่อมาครับศูนย์บริการ Ohm XenonRA Garage เดี๋ยวผมทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ฝากด้วยครับขอบคุณครับ